คือไม่มาเก็บขยะจ้ะ เฮ้ย ชลี่อะ โควิดไหม
ฮะ
เอาไปลาเว่เนาะเออจริงเอาทั้งเฟอร์นั่นแหละ เอาทั้งเฟอร์เอาทั้งเฟอร์เอาทั้งดอกไม้นี่แหละ อยากได้ของ นะคะขยะที่นี่เขาจะทิ้งแต่ของดีๆทั้งนั้นอะเนาะ คือดอกไม้แปลกๆเราก็ถ่ายนะจ๊ะ เนี่ยเขาปลูกยางทั้งแถวเลยอะ ทำเป็นเป็นไอมาเดินเล่น parc นะคะยามเช้า วันนี้มันที่นี่แต่ก่อนอะมันไม่มีข้าวโพดดูเขาปลูกดิเต็มเลย บางคนก็มาเก็บนะข้าวโพดมันฝรั่งเนี้ย อันนี้เขาล้อมรั้วเนาะกันคนเข้าไปอ่ะ นี่ดอกไม้มันหมดแล้วตอนนั้นเรามาดอกไม้สวยๆ <laughs> คือนางเดินลื่นอ่ะ เดินดีๆบิลลี่ <laughs> คือคือชอบดอกแบบมันธรรมชาติไงมันไม่รู้ดอกอะไรเนี่ยมันขึ้นแบบ เยอะแยะเลยอ่ะ ต้องถ่ายดีๆมาแล้วแต่ว่ามันวันนี้มันหนาวอ่ะมันเย็นๆ พาชมบรรยากาศของฝรั่งเศสนะจ๊ะ คือไม่ได้ไปไทยอ่ะก็เดินเที่ยวแถวนี้แหละ เราดูตั๋วเครื่องบินทุกวันเลยอ่ะมันไม่มี อุ้ยสวยชลี ช้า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 นะจ๊ะ เอามาตกแต่งบ้านเนี่ย เดินมาสูดอากาศนะคะนี่แดดมาแล้ว คือใส่หน้ากากตลอดอ่ะ เราต้องเดินมาทางอย่างเงี้ย มารับลมรับอากาศ อยู่บ้านนาดีๆไม่เคยมีหน้า เออที่บิลลี่ปลูกไอ้สตรอเบอรี่ไว้อ่ะ ไม่รู้มันขึ้นหรือยัง ขึ้นสูงหรือยังชลีสตรอเบอรี่อยู่อ่ะ เนี่ยดอกอะไรเนี่ยต้องถ่าย นี่กินไม่ได้นะเม็ดนี้ ไปดูสตรอเบอรี่บิลลี่กัน ตกแต่งบ้านได้นะ ธรรมชาตินะจ๊ะ พาชม อยู่ชานเมืองอ่ะอยู่ชานเมืองแบบว่าเหมือนแถวนนท์แถวอะไรอย่างเงี้ย ชานเมืองกรุงเทพชานเมืองฝรั่งเศสอ่ะมันอากาศมันดี ไม่แออัด เฮ้ย วิดอกนี่สวยว่ะบิลลี่ เอ้าไหนเชอรี่อยู่อยู่ไหนอะ เอ้าขึ้นแล้วนี่ ขึ้นแค่นี้ โอ้โหสองปีอะเนาะ กว่าจะได้สามปีแล้วมั้งบิลลี่ใช่ไหม กว่าจะได้กินอะสมควรแล้วที่มันแพงไง เชอรี่อะ นางมาวิ่งนางบอกว่านางอ้วนเกิน อ้วนไงไปเอาไอ้ไขมันก้อนๆออกอะ เอาออกมามันเป็นแบบกลมๆเหมือนแบบ เป็นตอนๆอะ เขาวิ่งเราก็ถ่ายรูปไป คือเราก็อ้วนนะ ไขมันเพียบ บรรยากาศนะจ๊ะ อันนี้ที่เรามาตอนนั้นอ่ะดอกไม้มันจะขึ้นแบบสวยมากเยอะแยะเลยตอนนี้มันเริ่มแบบ มันเหมือนอากาศจะเย็นๆแล้วมันหมดแล้ว หมดดอกไม้แล้ว แต่ดอกไม้พวกนี้มันธรรมชาตินะมันไม่ตายหรอกมัน เขาเรียกเหมือนพวกดอกหญ้าอะไรอย่างเงี้ย ยาวถึงนู่น ทำไมนางก็ชอบดอกไม้เหมือนกัน เพลงเดี๋ยวโดนตัดมิวสิกใน YouTube อีก คือธรรมชาติดูดิตั๊กแตนมันอยู่ข้างในอ่ะ โอ้ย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  บางอัน ถ้ามีเยอะก็ทอดกินเนาะ มาชมต่อนะจ๊ะ โอ้ยกลิ่นหญ้ากลิ่นดอกไม้ธรรมชาติ ดูดิ ต้นไม้แปลกๆ มันปลูกข้าวโพดนะเขาย้ายไปตรงตรงทางเดินที่เรามาตะกี้นี้ ทำกำแพงบ้าน ลงไปถ่ายรูปดอกไม้เนี่ย กลัวมันเป็นน้ำอ่ะ ลม โอ้ยหนาว หนาวจ้า ยังมีดอกไม้หลงเหลืออยู่ คือชอบดอกนี้อ่ะเดี๋ยว เพลงบิลลี่อ่ะโดนตัด คลิปหลายอันแล้ว ตามป่าต้องระวังไอ้ หมามุ้ยนะมันชื่ออะไรนะเชอรี่หมามุ้ยนั่นน่ะ ฮะ
Je sais pas.
ององกิเต้ที่มันกินอ่ะที่มันกัดไออ่ะ
Ah, ortie.
โอ้ยออตี้ นี่มันเหมือนน่าจะกินได้เนาะ หาแต่ของกินอ่ะ ตังบอกไม่มีไม่มีนี่นี่นี่
Non, mais ça s'en va vite, ça.
ปัดเองเลยไป เดี๋ยวช่วยไหม สองข้างทางเลยอ่ะ ดูไอ้นี่มันเกาะขา คือดอกไม้ที่เมืองนอกอ่ะเวลาเขาปลูกตามอะไรอย่างเงี้ยสวยๆเราห้ามไปเด็ดนะ เพราะว่ามันโดนจับได้นะ แต่เรามาใหม่ๆอ่ะเราชอบไปเก็บไง บิลลี่ว่าระวัง ขนาดยังขนาดบิลลี่เนาะบิลลี่บิลลี่น่ะ เอาดอกดอกไม้ของเราเองนะนางเอาไปปลูก แล้วมันเหี่ยวเน่าเราบอกว่าให้ไปถอน เราให้ไปดึงออกนางว่าไม่เอาเดี๋ยวคนเห็นเราคิดว่านางเป็นคนขโมยเราบอกว่าอะไรมันเป็นดอกไม้ของเราแค่เราข้ามรั้วไปดึงออกนี่ไม่ได้นี่นะ ฉันไม่สนใจฉันก้าวข้าม โซ่แล้วก็ไปดึงดอกไม้เน่าๆนั้นออก เนาะเชลีเนาะ คือยูไม่กล้าไง มันเป็นดอกไม้เราเราไปปลูกแล้วมันเน่าไงเราก็ดึงออก บิลลี่ไม่กล้า นี่ต้นอะไรอ่ะคือบ้านนี่บ้านเพื่อนอยู่ตรงนั้นนะสองคน เนี่ยดูดิมันร่วงเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมคือต้นแอปเปิลอ่ะ หมาก็เห่า โอ้โหน่ากลัวว่ะ เขาดูดิ บ้านเขาเนี่ย
Pépère. Il aime bien.
อุ้ย คุณหมาเลี้ยงหมาตัวใหญ่มากอ่ะคือสวยอ่ะ ถ่ายได้ไหมเนี่ยอุ้ยสวยอ่ะต้นอะไรอ่ะ เนี่ยมีบ้านเนี้ยอุ้ยชม ริมรั้ว ชอบรั้วเนี่ยรั้วต้นไม้ นางเขาปลูกเนี่ย เนาะริมรั้ว แบบของเราปลูกมะม่วงอะไรอย่างเงี้ย ให้บิลลี่ดูนกเนี่ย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 ดูต้นไม้มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะ สีม่วงสีเขียว เนี่ยถ้าฤดูใบไม้ผลิอ่ะสวย คือนกมันหากินอ่ะบิลลี่มันเปิดเพลงดูดิ ผัวเมียมันหากินกันเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันวิ่งตาม วิ่งตาม วิ่งตามคุณสามี เนี่ย มันบอกเนี่ยระวังคนนะ เดี๋ยวไปหากินที่อื่น คนเนี่ยเปิดเพลงดัง
Mais c'est pas des olives.
เอ้า ใช่ olive ไหม บิลลี่บอกว่า olive ไม่ใช่ว้ายแมลงวันตัวเท่ายักษ์ คือคนเขาเอาหมามาขี้ตอนเช้าไงเมืองนอกอะ หัวมันถ่ายแบบไม่มั่นใจอ่ะเราต้องมาถ่ายซ้ำอีกรอบนะจ๊ะ คือ คือต้องตามอ่ะเวลานางถ่ายให้อ่ะ มันสวยจริงๆดอกไม้เนี่ย มันปักก้นอ่ะเจ็บมากเลยอ่ะ คือสวยมากเขาบอก พาชมดอกไม้นะจ๊ะ ต้นนี้ถ้าเราเจอสี่อันนะ เนี่ยเราจะโชคดี แต่เราเจอสองรอบแล้ว เนี่ยมีดอกไม้ประดับแค่นี้ก็สวยงามนะจ๊ะ ริมถนนนะจ๊ะ มีผึ้ง ตัวต่อหรือเปล่าเนี่ยตัวใหญ่ๆ อุ้ยนี่มันต้นอะไรอ่ะ คือมันน่าจะกินได้เนาะข้างทาง บิลลี่บอกว่ากินมั่วเดี๋ยวไอ้นี่อีกเขาก็จะกั้น ทางเดินแบ่งเป็นสองช่วงนะแล้วก็ตรงนี้เป็นถนนเนี่ยเป็นถนน คือเหมือนพริกเนาะ ไม่รู้อะไรเนี่ยถ่ายไปก่อนเถอะ มันแปลกๆไง ขออภัยนะคะถ้าใครมาเจอคลิปเราดูแบบงงๆคือเราถ่ายแล้วเราก็ต่อ ต่อคลิปที่เราไปตรงไหนมาเงี้ยเราต่อทีเดียวบางทีมันคลิปก็ยาวเหมือนกันถ่ายไม่ค่อยรู้เรื่องอีก คือถ้าเราเจออะไรที่มันแปลกๆตาเราอ่ะเราก็จะถ่ายไว้ดูเพราะเราไม่เคยเห็น ขอบคุณนะคะที่ผ่านแบบว่ามารับชมเราอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากๆค่ะรวยๆเฮงๆถูกหวยนะจ๊ะ แบบเม็ดแดงๆอ่ะอันเนี้ย คือเยอะเลยนะตามป่าน่ะ ไม่รู้เม็ดอะไร กระรอกกระต่ายมันวิ่งเข้าไปตรงเนี้ยดูดิแล้วข้างนี้มันเป็นริมถนนอะแต่มันมีกระต่ายกับกระรอกอะ สีน้ำตาลตัวเล็กน่ารักมากเลยอะ <laughs> เอ้ยขอ ขอลิขสิทธิ์เราโดนลิขสิทธิ์ไหมเพลงหญิงลีดังนะจ๊ะคนบุรีรัมย์เราคนสุรินทร์ โอ้ย นี่แต่ก่อนมันเป็นกุหลาบไง ที่เปิดเพลงดังลั่นปากอะ สิบมาเก็บอีกแล้วจ้ะทุกปี คือบางคนเอากระสอบมาใส่อะเนาะ คือกว่าจะแกะได้อะแต่มันอร่อยเนาะ นี่ นี่นะจ๊ะเราก็มาเก็บ บางคนไม่สนใจไง ระวังมันปักเราต้องมีถ้ามีถุงมือใส่อะดี กับไอ้นั้นเหมือนกันเนาะเกาลัดอะเกาลัดก็ปัก ต้นมันจะสูงมากแล้วก็เรียงทั้งแถวเลยนะ เรียงยาวๆทั้งแถวเลยอะ พอมันหล่นเราก็จะเก็บ มันจะออกมาอย่างเงี้ย เป็นเม็ดอย่างเงี้ยนะ ปีก่อนเนาะมันไม่ดีอ่ะเดี๋ยวเราค่อยลงอันนี้รูปใหม่ นี่นะให้ดู เดี๋ยวให้ดูนะ เพียบ ในห้างน่ะแพงนะขอบอกแล้วนี่วิตามินเยอะด้วยนัวเซ็ต นี่นะ อันนี้เราเอานี้อันนี้มันเหี่ยวเหี่ยวมันมันมันจะเน่าแล้วเราอย่าเอาเอานี้เดี๋ยวไปตากแดด ตกมาเมื่อคืนอ่ะนี่มันร่วงลงมาเนี่ย โอ้ยได้เยอะเนาะ เออนี่ นี่ ก็เก็บ ดูดิ อืมนี่เก็บอย่างมีความสุข ไปไปตากเดี๋ยวค่อยเอากระสอบมาใส่หาของกินนะ ค่อยๆเดินไป มันกินอะไรอ่ะ นี่ โอ้ยจะสั่นๆหน่อยนะ คือตอนเช้าอ่ะ อ๋อมันบินหนีละ ไอตัวนั้นบินละ ไอตัวนี้เอาตัวรอดก่อนกลัวไงนี่ จ้าสวยพริ้วเชีย นี่พาชมดอกหญ้า นะตัวเลือดตัวเลือดหญ้าน่ะมันกัดนะ ดูต้นนี้ดิทั้งแถวเลยเขาปลูกเป็นริมรั้วน่ะ ผู้ด่างเหรอ ก็สวยนะ ให้ดู ต้องเดินเร็ว ปลูกอันเนี้ยทำเป็นรั้วบ้านอ่ะ